สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับสำหรับคลิปนี้เราพาไปเที่ยวไร่อุดมสุขภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับหากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนตามธรรมชาติในจังหวัดขอนแก่นครับ ไร่อุดมสุขในอำเภอภูผาม่านคืออัญมณีที่ซ่อนอยู่ ซึ่งควรค่าแก่การสำรวจ บริเวณนี้มีลำธารใสที่ไหลผ่านป่า สร้างสภาพแวดล้อมที่สดชื่น เงียบสงบที่ช่วยบรรเทาความรู้สึกของคุณ นอกจากลำธารแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ให้คุณได้ชื่นชมความงามและความหลากหลายของธรรมชาติ เมื่อคุณมาถึงพื้นที่หลักครับ คุณจะเห็นกลุ่มกระท่อมไม้ไผ่ เต็นท์ที่ทำหน้าที่เป็นที่พักร้านอาหาร คุณสามารถเลือกเช่าเต็นท์หรือกระท่อม หรือนำอุปกรณ์ตั้งแคมป์มาเองก็ได้ สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นเรียบง่าย แต่สะอาดสะดวกสบาย ให้บรรยากาศแบบชนบทเป็นธรรมชาติแก่คุณ คุณยังสามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มจากพ่อครัวท้องถิ่น ซึ่งเตรียมอาหารอร่อยและดีต่อสุขภาพ โดยใช้วัตถุดิบออร์แกนิกที่มาจากท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ ราคาสมเหตุผลมีปริมาณเยอะครับ หลังจากนั่งพักแล้วนะครับ คุณสามารถสำรวจบริเวณโดยรอบและหาจุดโปรดของคุณ เพื่อพักผ่อนหรือเล่น คุณสามารถที่จะจุ่มเท้าหรือทั้งตัวลงในน้ำเย็นใสของลำธาร ซึ่งน้ำตื้นปลอดภัยสำหรับการเล่นน้ำ คุณสามารถนั่งบนก้อนหินหรือท่อนซุงและอ่านหนังสือหรือชมเมฆต้นไม้ คุณสามารถที่เดินไปยังเนินเขาหรือป่าที่อยู่ใกล้เคียง ค้นพบกับอัญมณีที่ซ่อนอยู่ หรือทิวทัศน์แบบพาโนรามาครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของไร่อุดมสุขก็คือการลงเล่นน้ำในลำธารซึ่งมีอุณหภูมิเย็นสบายตลอดทั้งปี น้ำใสจนมองเห็นก้อนกรวดปลาใต้น้ำ คุณยังสามารถกระโจนจากโขดหิน หรือว่ายทวนกระแสน้ำ ซึ่งจะเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการดำน้ำของคุณ หากคุณชอบกิจกรรมแบบสบายๆมากกว่า คุณสามารถนั่งแพไม้ไผ่ แล้วปล่อยให้สายน้ำพาคุณไปตามกระแสน้ำ ในขณะที่คุณเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์สายลม อีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมในไร่อุดมสุขก็คือการตั้งแคมป์ ซึ่งให้คุณได้ดื่มด่ำกับป่าท้องฟ้ายามค่ำคืน ในสถานที่ตั้งแคมป์หลายแห่งให้เลือก ตั้งแต่แบบธรรมดา มีห้องสุขาไว้บริการ มีไฟฟ้าห้องอาบน้ำ ห้องครัวที่ไว้บริการคุณ คุณสามารถนำเต็นท์มาเองหรือเช่าจากผู้ให้บริการในพื้นที่ คุณยังสามารถที่ปรุงอาหารของคุณเองบนเตาย่างหรือซื้อจากร้านค้าของไร่อุดมสุข นอกจากการว่ายน้ำและตั้งแคมป์แล้วนะครับ ไร่อุดมสุขยังเปิดโอกาสให้มีการขับขี่จักรยานภายในไร่ การถ่ายภาพมุมต่างๆ คุณสามารถสำรวจเส้นทางการเดิน และก็ค้นพบพืชและสัตว์ที่เติบโตในระบบนิเวศนี้ เช่นต้นกอไผ่ต้นกล้วยผีเสื้อต่างๆนะครับ คุณยังสามารถที่จะสังเกตเห็นนกที่ทำรัง หรือหากินใกล้ลำธาร คุณสามารถที่จะถ่ายภาพทิวทัศน์อันน่าทึ่งของดวงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า และดวงจันทร์ที่ลอยขึ้นเหนือหมู่ไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ไร่อุดมสุขมีเอกลักษณ์อย่างแท้จริงก็คือวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ร่วมกับป่าสายน้ำ พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์ป่าต้นน้ำซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมวัฏจักรของน้ำและป้องกันการพังทลายของหน้าดิน พวกเขาได้พัฒนาระบบวนเกษตรที่ผสมผสานไม้ผลสมุนไพร การทำปศุสัตว์เข้ากับป่าสร้างรายได้ที่ยั่งยืน พวกเขายังได้จัดตั้งเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบแท้จริงซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้มาเยือนและคนในท้องถิ่น สรุปได้ว่าไร่อุดมสุขเป็นสถานที่พักผ่อนตามธรรมชาติที่มีกิจกรรมและประสบการณ์หลากหลายที่ตอบสนองความสนใจและความชอบที่แตกต่างกันไป เป็นสถานที่ที่คุณสามารถหลบหนีจากเมืองดื่มด่ำความงดงามความเงียบสงบของธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่คุณสามารถที่จะเรียนรู้จากภูมิปัญญาและการต้อนรับของคนในท้องถิ่น และสนับสนุนความพยายามของพวกเขาในการอนุรักษ์ป่าลำธาร เป็นสถานที่เชื้อเชิญให้คุณใช้ชีวิตให้ช้าลง ชื่นชมกับสิ่งที่เรียบง่าย เชื่อมต่อกับตัวเองและโลกรอบตัวคุณอีกครั้งครับ